Can I go with you? 3,000 บาท
Sure.
ไปค่ะทุกคนจะไปซื้อของนะคะ เป็นข้างในนะคะ ตรงนี้ไอเคยมา ไอมาซื้อพวก จักรยาน
They are double, so you can put some.
นี่สามารถ อยู่ได้ 20 ลิตร packing ข้างในนี้เราใส่อะไรที่แบบว่าเย็นๆได้เลยนะเนี่ย
It's the same.
30.
30, this one was
20.
20 liter. Mm. You are very basic that you prefer it.
สีได้งามพี่น้อง สีนี้นะ color
Qu'est-ce que je fais? Same thing except that they are try it on your back. Huh? Yeah.
Very cheap. 4 euro, 4 euro.
It's very small but cute. Yeah. Medium, large, XL, voilà. C'est bon?
อือฮึ You like?
Yeah. Very light.
จ้ะเสื้อตัวนี้ ปีที่แล้ว ไอซื้อ แต่ว่าปี ไอเมื่ออยู่ประเทศไทยแล้วมันนี้ มันถึกยางสโนใส่ไปเกี่ยวข้าวเสียดายขนาดเลย No, I will find another one. อือ Try to สวยกว่านะ สองสีมันจะวัยรุ่นกว่า ขาผู้บ่าวพี่น้อง
Bit big, but
They have also here.
But too big.
Huh? No.
Very big for you.
How can be big when I am ปุยปุย This will be am ปุยปุย You see?
Yes, of course, if you.
Okay. No? No?
Yeah, it's okay, yeah. It's not too long.
You done?
Yeah.
Okay.
Attention de tag.
พ่อใหญ่เราบอกว่า "This is for you" เราว่าไอ้ปุ่มปุ้ย Is it? Yeah, man. ไป
My God, where they are from?
โปรโมชั่น โปรโมชั่น
This you can even put for going somewhere. It looks good, huh?
Okay.
To see.
L.
And when you come back home, you tell me, "Pa, it was too small. Pa, it was too big."
I think this okay.
It's not at all the same type, huh? Yeah, yeah, it's shaping more.
โอเคปะนี่นะคะทุกคน <laughs> ยัง so cute นี่นะคะทุกคนไอก็ได้กระเป๋าเนาะ Where is the zip? Oh, here.
Careful because it's packed hard. Huh?
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปคาฟูนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูที่บ้านว่าวันนี้ KPP ได้อะไรบ้าง ไปกันเลย ก็ถูกใจอยู่นะ ก็ได้ เพราะว่าไอ้มักใส่กางเกงกีฬาเนาะ ก็เดี๋ยวหาเงินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไอ้ก็จะไปซื้อเกิบผ้าใบ ตอนนี้เกิบผ้าใบก็เริ่มจะเก่าแล้วเนาะ จะซื้อครั้งเดียวก็บ่ได้นะ ประหยัดเงิน ประหยัดเงินนะคะทุกคน นี่ปะ พาทุกคนเข้าไปช้อปปิ้งนะคะทุกคนจ๋า
Oh là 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 là. It was raining, but you cannot imagine.
Outside? Tupperware.
We are three are the same.
เนาะ Yes.
Yeah.
ไป ขนมปัง
C'est quoi ça? C'est quoi?
หืม ไก่ไก่ ฟอฝรั่ง
Lemon for you.
อยากกินหมากสาลี มันหลุดไหม มันหลุดออกมาตัวนี้สิ มันแบบว่าเปื่อยไวๆ มะม่วงมาจาก กอตตา ไอวอรี่ อันนี้คือหมากอะไรอะแก คืออะไรอะ Coconut milk ไออยากได้เดี๋ยวจะไอจะไปมูนกับ หมักม่วงไออยากกินคืออยากกินหมักม่วง ตะไคร้ลดราคา มันสิขึ้นเชื้อราแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเสียบไว้ไปปลูกน้ำให้นะ
Per piece.
ปะยะ
Choose what you want. Because you know better than me.
อันนี้คืออะไรเอ่ย กุ้ง 3 ยูโร You know that one? อันนี้เป็นปู ปูที่ อายไปหามา 12 ยูโรปะ ปะ Look at that one ว่าหอยจูบนั่นนี่ หอยแครงก็ใหญ่อยู่ 8 ยูโร
Okay,
มื้อนี้มีกุ้งสดนะจ๊ะ โลละ 14 15 แคลอรี่ก็จะเยอะหน่อยนะ แต่มันอร่อยก็โอเค <laughs> บายค่ะ You want this?
Ah, okay. Yeah. Ouais.
ปะ รอจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จะพากันกลับบ้าน นี่คือประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยแหละจะมาช้อปปิ้งหนึ่งครั้งเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็หมดไปที่108ยูโรก็ประมาณเกือบ 4,000 เกือบเลยจ้ะแต่ยังไม่ถึงนะคะ หิวข้าวขนาดเลยตอนนี้
C'est bon, c'est bon.
เช็คอีก ขนมปัง นี่เนาะเนี่ยจะสิเอาไปกินอยู่ในรถนะคะกระบับ เคบับ โอเคนะคะ ทุกคนจะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันที่ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ